ก่อนเคยสงสัยค่ะว่าทำไมใครหลายๆคนถึงใช้พลังแห่งการโฟกัส เพราะว่าพลังแห่งการโฟกัสจะนำพาให้เราสำเร็จอย่างรวดเร็วค่ะ และวันนี้นะคะต้องบอกทุกคนก่อนนะคะว่าตัวของบอสเล็กเองนะคะ ก็รู้สึกบอกได้เลยค่ะว่าตัดสินใจใช้พลังโฟกัสนะคะทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ กับชีวิตของตัวเองธุรกิจของตัวเองค่ะ แล้วผลลัพธ์ก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจริงๆนะคะสำหรับใครนะคะหลายๆคนนะคะที่รู้สึกว่าตัวเองเอ่อทำอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็โฟกัสยังไม่ถูกจุดนะคะ ลองเว้นระยะห่างสักพักหนึ่งอย่างเช่นอะไรคะเราลองเราลองโฟกัสสิ่งนี้ดูสักอย่างหนึ่ง ทำแบบนี้ซ้ำๆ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 แบบนี้ดูสักประมาณไม่เกินอาทิตย์ค่ะหนูเลยการันตีค่ะว่าคุณจะได้ผลลัพธ์และก็ได้ยอดขายจากการที่คุณโฟกัสหรือทำสิ่งสิ่งนั้นเพียงอย่างเดียวก่อนนะคะทำไมใครหลายๆคนถึงถามหนูเล็กว่าทำไมเธอถึงทำแบรนด์กันแดดเพียงอย่างเดียวตอนนี้เธอไม่ได้โพสอะไรเลยนะคะสิ่งสำคัญที่สุดคือการที่เราเองนะคะจะต้องเป็นคนที่ลองลองเป็นคนที่ลงมือทำเองค่ะเราอ่านหนังสือเราเชื่อคนประสบความสำเร็จและก็เราก็ได้ไปดูมันสมองได้ไปอ่านหนังสือได้ดูคลิปต่างๆของคนประสบความสำเร็จสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะของการที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จคือเขาใช้การโฟกัสค่ะแล้วเขาก็ดึงพลังแห่งการโฟกัสของเขามานะคะแล้วก็เดินตามสิ่งที่ตัวเองตั้งเป้าเดินตามในสิ่งที่ตัวเองโฟกัสและก็สั่งจิตไว้นะคะวันนี้ค่ะแล้วหนูเล็กเองนะคะก็บอกได้เลยว่าอยากจะแบ่งปันด้วยหัวใจเลย มันได้ผลลัพธ์จริงๆสำหรับใครหลายๆคนนะคะที่อยากจะ มีธุรกิจเป็นของตัวเองอยากที่จะทำให้ธุรกิจของตัวเองเติบโตนะคะพลังแห่งการโฟกัสการลงมือทำ ดวงจิตดวงใจดวงจิตของตัวเองนะคะที่ปรารถนาสิ่งใดก็จงใช้พลังแห่งการโฟกัสเชื่อมโยงทั้งหมดนะคะแล้วคุณจะรู้ค่ะว่าทุกอย่างมันง่ายจริงๆนะคะขอแบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะ